เปลี่ยนกล่องซับหมึกเอพสัน L6190 นะครับ เปิดฝาครอบกล่องซับหมึกด้านซ้ายออกแล้วก็ขันน็อตออกนะครับ แล้วก็ถอดกล่องซับหมึกออกมา เนี่ยครับตัวเก่ามัน ที่มันเต็ม ทีนี้ก็แกะกล่องซับหมึกตัวใหม่ที่เราเตรียมเปลี่ยนไว้นะครับ เมื่อแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็เอาไปใส่แทนที่เดิมตรงที่เราแกะตัวเดิมออกมานะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วครับ ก็เอาน็อตมายึดขันน็อตไว้ให้แน่นนะครับ ทีนี้ก็เอาฝาครอบมาปิดไว้นะครับ แล้วก็ขันน็อตยึดไว้เหมือนเดิมครับ ประกอบเสร็จเหมือนเดิม ส่วนกล่องซับหมึกตัวเดิมนะครับ เอาใส่ถุงแล้วใส่กล่องเก็บคืนให้ลูกค้านะครับ แล้วทีนี้ก็มาลองเปิดเครื่องเทสดูเช็คหัวพิมพ์ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ลองปริ้นเทสเช็คหัวพิมพ์ปริ้นออกได้ปกติไหมนะครับ สีออกครบหรือเปล่า ปริ้นเทสออกมาแล้วครับ มาดูสี สีออกปกตินะครับ ไม่ขาด ปิดงานส่งงานลูกค้าได้ เรียบร้อย มันจะไปมีหาหยัง